สวยจังเลยดอกนี้พี่น้อง คือออกดอกเดียววะ ครึ่งกะต่าแล้วเลยพี่น้อง
ส
วัสดีค่ะ <laughs> รอบสองเด้อค่ะเด้อพี่น้อง แต่เป็นยายษรม่วนเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ไปลุยกันอีกเนาะพี่น้อง ป่าด้วนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ย่างเป็นชั่วโมงจั่งเห็น แล้วตั้งแต่ใหม่จะมาหลายปะโถ
โอ้โห แล้ว
อ้าว ดอกบักงามนึง เฮ้ย อันนี้สองสามดอกเมื่อกี้ เอ้า พอได้เล่มอยู่พุ้น ทั้งพุ้น พุ้น พุ้น ทั้งพุ้น มีอยู่พุ้น พุ้น เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เออ มันก็ตากมา มันสิขวม โอ้ย พี่น้องพุ้น ข้ามงาใหม่งาไหลปะ ดอกงาม แข็งจั่วดัวเลย ดอกเพิ่นแข็งได้นี่พี่น้อง โต
บ่ได้ไปเรื่อยๆ อยู่อะ อีบัว ว่าแต่เจ้าของ ว่าแต่มึงล้ม กูตกใจเลย ว่าแต่มึงล้ม
โอ้ย บ่เคลียร์ก็บ่เห็น
โอ้ย เสียมมึงหลุดเลย โอ้ย เสียมเพิ่นหลุด เสียมเพิ่นหลุด นี่มันหลุด ตัวพ่อแม่ใหญ่นั่นละว่าเสียมหลุดตายเลย
มาป่าด้วนล่ะพี่น้อง มาลุยเบิ่งว่ามันสิมีบ่พี่น้องจ๋า ป่าด้วน ป่าด้วนจ้า ถ้าเบิ่งเด้อ ยุงสิแห่ยายษรอีก มาหาคุณโลยมันสิมีบ่ มันแห้งกระดอกกระเดี่ย เบิ่งเสียงนกเสียงกาฮ้องเด้อพี่น้องจ้า แห้งแล้งจนมาข้าวยายษรเหลืองอื้อหือ แต่แท้แล้วแม่นข้าวหญ้าคักๆ นี่เด้ นี่เด้ นี่ยายกรเก็บโลดนี่ นี่ เออนะ เคลียร์เบิ่งว่านี่
เฮ็ดหยังคือขาหยัง
เฮ็ดกินนั่นล่ะ ถามอีเว้าเบิ่ง
เออ นี่เด้ ตะลุย
มันมืดโพดพี่น้อง
เฒ่าเบิดแล้วล่ะ จำยายษรกับยายกร
<laughs>
โอ้ ดอกมันพุ่น
ไอ้
ยังนอนอยู่
ใส่ โอ้ย มืดตื้อๆ พี่น้อง แต่ในกล้องอะแจ้งได้ล่ะบาดนี้ แต่ว่าอันนี้มืด มืด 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 แนมหาหยังก็บ่เห็น ฮะ เฮ็ดออกได้ก็เห็นอยู่บ่ยายกร โอ้ ส่องเบิ่งเอา
ส่อง ส่อง ส่องหา ส่อง ส่องพี่น้อง ส่องเด้อ
ถ้าพ่อจะเขาเอาหม้อแบตมาเนาะพี่น้องเนาะ มันมืดแฮงนะ
ก็ถ้าอันแต่แม่นนั่นนี่ก็มื้อนั้นเราถ่ายมันมืดแจ้งที่เด้อล่ะ
ก็แจ้งจังปางอยู่ แต่ว่าแห่ง แต่ตามเขาแนมมืดแฮง พี่น้อง พ้อเห็ดขาวแล้ว เดี๋ยววางไว้ก่อนเด้อ เห็ดหยัง พี่น้อง โอ้ย เห็ดถ่าน เอาเห็ด กูกองไว้ว่าซั่นดอกนั่น บ่ได้มีกะต่า เอ๊ะ อยู่นี่นี่แหละ ห่วย กูย่านเหยียบ มา นี่ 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 พี่น้อง มันละ ถึงให้มันเก็บนั่น เออ นั่น
อู้ ทางใต้
เออ นั่นละ เก็บเอา กระเทินเนี่ยมาเนาะ ว่ามาเนาะ โอ้ย นี่จูบเพิ่นนี่เฮ้ย แซ่บแหละ กูก็มักแซ่บ นี่มันเปื่อยที่มืดแม่ อันนี้หน้าเห็ด อันนี้
เอาบ่ได้มาได้มื้อนั้น
มาอยู่
มาเขาเรียกก็ไปนะ
เออ มาก็เห็นจักดอกบ่ดอก นี่ดอกจูบมาเอาเบิ่งนี่ นี่
แต่บ่หนีมึงยังว่าบ่มี ยังมี
โอ้
แวะเข้าไปเบิ่งก็ได้ ขาว
อะไร
ก็เลยเห็ดขาว เห็ดขาวนี่
บ่ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาหานำกันเด้อ ยุงกัดเต็มมือแล้วได้นี่พี่น้อง พ้อบ่ หากุญแจรถให้นำแน่เด้อ คันมันเห็นเด้อ บ่ สมมุติว่าต่อไปนะ คันมาหานะ กุญแจรถมันสิเป็นดอกเดียว เป็นอันการ์ตูน มันหาอยู่ป่านี่แหละ เออ มันหาอยู่ป่าหญ้านี่แหละ <laughs> อุ้ย พี่น้อง เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งมือข่อย
เก็บได้ดอก ขนาดกระเป๋าตังค์ยายนั่นยังจักผู้ใดเก็บได้
เบิ่งติล่ะ เอ้ย ว่าบ่เฮ้ย อันเด้ทางเฮาไปเก็บอันนั้นเห็ดดำนะ เออ คุณใส่เดือน อ๋อ
นี่อยากหากุญแจว่ามันจะหากุญแจเลยนี่
บ่ ยุงกัดมือนี่ เกาแงกๆๆ อยู่นี่ อ๋อ พี่น้องได้เกือบพอกินละเด้อนี่ กะต่าหน่อยหนึ่งแล้ว
เห็ดผึ้งดำ
อ๋อ เขาทำยายก้อน ยายสอน
อันนี้เจ้าของเขากิน
พี่สองดอกมาเอา จำได้ก็กินไปเถอะเนาะพี่น้อง อึดผูด ปุ้นดอกเงินยืดทะเลพี่น้องเห็นบ่ ปุ้น บ้านหมู่เจ้านะ ก็แม่นเห็ดออกมีแต่ดอกจุ่มๆ
นี่ เอาครับนี่ก็เอาดอก ยายสอนยายรอด
<laughs> โอ้ย นี่เห็ดโรย <laughs> หรือแม่นบ่นี่
นั่น โอ้ย เห็ดอันตัวนั้นมั้ง
เห็ดตัวใด
เอ้ย หมู่เพิ่นคนเฒ่ากินอะไรนี่
เออ ของเฮา
มันก็งามอยู่เลย
งามติ
มันก็เป็นตากินอยู่เลย เป็นหยังวะ
<laughs> ว่าแล้วก็ดมเบิ่ง
เอาไอ้ลีตรงหอมๆ ได้ละ เก็บไปก่อนพี่น้อง เก็บไปซุมื้อ
<laughs>
หลาย
สิออกเมือละพี่น้อง ยุงหลายโพด โอ้ย ยุงหลายแฮงพี่น้องเอ้ย ไก่มันหลายเนาะ เห็ดปวกกระเด็นเนาะพี่น้อง โอ้ย ยุงหลายโพดก่อนเอ้ย กลับบ้านแล้วพี่น้อง โอ้ย เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำสิได้กินบ่ เอ้ย
อยู่เขาเขาเขาที่นอนที่นอน
ไป เมือแล้ว ลมพัดเด้อ ทางนี้สิได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ข้าว ออกของข้าวซอยแล้วพี่น้อง เบิ่งนี่ต้นลำไยยายสอนว่าสิจ่งไว้พี่น้องนี่ ในคันหัวนี่ นี่คันหัวยายสอนเด้อ มาถึงเฮือนแล้ว มาก่อน มาก่อน บักเฟืองเหรอพี่น้อง โอ้ มันจะหน่วยใหญ่ๆ เลย มะเฟือง นั่น
เมียนก็แท้บ่ถือ
ดึงลงมาเลย นี่ดึงลงมาเลย นี่ นี่เฟือง เก็บเอาก่อน
อันนี้ก็พอแล้วพี่น้อง ผมได้เพิ่มคู่
นี่เก็บอีก
ไอ้
โอ้ งามๆ พุ้น
พูดถูกก็เอา
โอ้
พอ
นี่ เอาเด้อ มาเอามากินเด้อพี่น้องจ้า
ฮ่า ตกใส่หัวยายสอน นี่
นี่มาน้อยหน่าพี่น้อง นกกินเบิดล่ะ โอ้ นกกินเบิดล่ะ เร็ว มาเก็บเอาทำไมนี่ โอ้ย สุกแล้ว เห็นบ่ ยังแต่นกสิมากินเองนี่ สุกแล้วนี่ โอ้ย สุกแล้วยังว่านี่เด้นี่ นี่ นั่น
มันสิเน่า
นี่เก็บเอาเร็วๆ นี่ นี่ ผุ่นทั้งเทิงผุ่นเต็มอยู่นั่น ผุ่นงาทั้งเฮือนยายสอนผุ่นก็สุกหลายหน่วย จนว่านกกินเบิดพี่น้อง กว่า
โอ้ย อันนึงนะนี่
โอ้ย บักกูดก็หน่วยดกเด้พี่น้อง ผุ่นบักกูด
ดึงให้ลงให้แน่ ดึงป้ายให้แน่
เดี๋ยว โอ้ เต็มอยู่ เก็บแล้วก็สุกแล้วก็เอาไปให้ลากินในจักอันนี้ คนเฒ่า พี่หน่วยนี่งาม นั่นหน่วยนี่งาม สุกแล้ว เออ พี่น้องเบิ่งไว้ก่อนเก็บ โอ้ย ว่าสิไปต่อยบักสีดา พี่น้องเบิ่งมื้อหลังก่อนเด้อ ขอจบคลิปอยู่บ่นี้เด้อจ้า บ๊ายบาย ฮักและคิดถึงทุกคนเด้อจ้า พี่น้องจ้า ปลาบักเสียบนี่ล่ะ เต็มคุแล้ว
เก็บเห็ดมาแล้วก็มาเก็บบักเสียบต่อ พี่น้อง น้องบ่
ว่าสิไปก่อยต่อยเอาบักสีดานี่จักอันนี้นี่ นั่น เอาตัวนั้นหน่วยนั่น นั่น นั่น
มันเบิดแล้วแม่นบ่
ยังเด้หน่วยหนึ่งงามๆ นี่ เอาไม้สอดขึ้นไปทั้งหัวเธอนั่น โอ้ย ก็แม่นโยนแฮงเนาะ
นี่บ่
เออ โอ้ย ตกใส่หัวข่อย
ฮะ เอาสองหนึ่ง